สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมาซื้อยาคุมเหรอครับผม
ได้เลยจ้า เออเดี๋ยวรบกวนลูกค้าตรงนี้นะ
ฮะ เป็นป้ายปรับราคาอะไรเนี่ยปรับขึ้นหรือปรับลงเนี่ยซื้อครั้งที่แล้วยังร้อยสิบบาทอยู่เลยครับคงจะเอาของเก่าหมดอายุมาขายใช่ไหมครับเนี่ย
ร้านยากรุงเทพมีการตรวจสอบอายุและดูแลคุณภาพสินค้าเป็นประจำ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าไม่มีสินค้าใกล้หมดอายุอยู่บนชั้นวาง และอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เพื่อให้มีสินค้าที่ดี มีคุณภาพสำหรับบริการลูกค้าอยู่เสมอ นอกจากนี้ในร้านยากรุงเทพยังมีการควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในช่วงมาตรฐาน เพื่อช่วยรักษาคุณภาพยาและสินค้า รวมถึงการเก็บรักษายาที่ต้องแช่เย็นในตู้เย็น ลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับยาและสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีในราคาไม่แพงจากร้านยากรุงเทพ เพื่อช่วยดูแลสุขภาพของทุกคน
ของทุกอย่างที่ส่งผ่านมือไปยังลูกค้าเป็นของที่มีคุณภาพแน่นอนจ้า
อ๋อผมได้รู้อย่างนี้ผมก็สบายใจมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
เพราะเราห่วงใยคุณ